สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องป๋าดาก Fortuner อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมารีวิวมอเตอร์เวย์สายใหม่ สีคิ้ว ปากช่อง ว่าจะเป็นยังไง สวยงามขนาดไหนสมคำล่ำลือหรือไม่ ไปชมกัน ก็ถือว่า
รถไม่มาก
รถก็พอมีพอสมควรอยู่ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับกับเยอะ ก็ก็ไปได้เรื่อยๆ ตามสภาพ โอเคนะครับ ก็อืมพื้นทางก็พอใช้ได้ไม่ถึงกับเรียบมาก การทำหน้าปูนก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่ง ไม่เป็นคลื่นเท่าไหร่กล้องอาจจะมีสั่นมีไหวนิดๆนะครับ ก็ขออภัยด้วย เพราะว่าบางทีมันก็เกิดจากถนนไม่ค่อยดีนี่ช่วงนี้ช่วงสีคิ้วครับ ยังไม่ถึงช่วงเขื่อนลำตะคองก็จะเป็นถนนที่อยู่บนพื้นจะไม่ขึ้นถนนยกระดับอืมสวยงาม แต่ว่าระยะยาวในการค่าผ่านทางนี่ยังไม่ทราบว่าเป็นเท่าไหร่กล้องมันสั่นจังนี่นะ
สงกรานต์นี้ใส่ยังยังต่อไปนี้ห้ามกลับบ้านไปเด็ดขาด รูปแรกลูกที่ทางฉันเหล่าเขาไว้ตั้งแต่ปีใหม่ยังบ่ทันใจได้คิดว่าลานซากลูกเด้อ
ผู้ใด
กูหรอกแล้วบ่ลูกที่สองลูกถึงไหนไอ้นั่นรอนหน้ามาจังตอนกลับกะจังหวะ
เสียงมันเข้า โอ้ ทำรั้วกั้นไว้อย่างดีข้างบน อืม ถึงว่าใช้เวลา ในการก่อสร้างนานเหลือเกิน ก็มีการระเบิดภูเขา มีการเจาะช่องทาง เพื่อที่จะทำการก่อสร้าง ถนนระหว่างช่องช่องว่างระหว่างถนนสองข้างก็ถือว่ากว้าง ใช้ได้ แต่อนาคตข้างหน้า จะถมเป็นเป็นถนนอีกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ อืม ไปได้งบประมาณจากไหนมาตั้งกลวยน้ำ <laughs> มากมายขนาดนี้ ว่าที่สั่งพระบ่ จุดเสาขึ้นสนิมหมดแล้ว จุดบริการเลย จุดบริการห้องน้ำ
เออเออดีเว้ย อ๋อมันยังไม่มีเนาะ
มันยังไม่มีเขายังสร้างไม่ได้เขายังไม่ได้ก่อสร้าง เฟิ่นพุ่นน่ะพัดลมใหญ่พุ่นน่ะเห็นไปพุ่นน่ะ พูน
กระถาง
อยู่เทิงเขาพุ่น
ไปแล้ว ขอกัดเงา
เขาสำรวจแล้วว่า ช่องเนี้ยระหว่างเนี้ยมันเนี้ยลมมัน ลมมันดีลมมันแรง เขาเลยมาสร้างกังหันลมแถวๆนี้ มันรับลมรับลมมาจากพม่านะนี่จะบอกให้ จากทะเลพม่าเนี่ย โอ้ยคือสั่นแท้เนาะกล้องนี่เนาะ คือสั่นดอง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 แท้เนาะ ข้างหน้าประมาณ สองหรือสามกิโลก็ จะเป็นทางยกระดับ จะขึ้นทางยกระดับครับ ยกระดับเหนือเขื่อนลำตะคอง โอ้มันก็ ตัดมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย จากโน่นมาเนี่ย จากต่างระดับไปสีคิ้ว ขึ้นต่าง ขึ้นทางยกระดับสีคิ้ว เหนือเขื่อนลำตะคองแล้วครับ แต่ว่า ทางยกระดับสีคิ้ว
สวยด้วยเฮ้ยนี่
สวยสวยเนี่ยสวยถ่ายรูปสิกล้องฉันมันถ่ายด้านข้างไม่ได้
หญิงสวย
ถ่ายเป็นวิดีโอแล้วส่งให้หน่อย ด้วย และเขื่อนลำตะคอง จอดถ่ายรูปไม่ได้มันก็เหมือนก็ก็ยังก็แค่นั้นแหละ มันก็เหมือนทางยกระดับทั่วไปคลองมอเตอร์เวย์นั่นแหละ <laughs> มอเตอร์เวย์นั่นแหละ แต่ว่าก็ถือว่าสวยงามถนนหนทางก็เรียบกริบดีเหมือนกัน จุดบริการประชาชน โน่นครับเขื่อนลำตะคองข้างหน้าครับ เห็นไหมครับโน่น เขื่อนลำตะคองเดี๋ยวเบี่ยงซ้ายให้ดูหน่อยเบี่ยงขวาให้ดูหน่อย ข้างหน้า
สวยงาม
เอ๊ะของยายเที่ยงอ่ะ
อืม
นี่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 
สงครามสวยงามนี่
อืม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 
เห็นบ่
กังหันลม
ก็ดูโอเคนะครับ ก็ดูโอเค สวยใช้ได้
เห็นชัดเลย
สวยงามกังหันลม
ง่ายดูง่ายดูโพดพิตะปวดหัว ง่ายเร็วโพดวุดวัดวุดวัดอยู่
ไม่ได้ส่งให้ถ่ายไว้เฉยๆ
<laughs>
ไม่ให้อย่าวัง ถ่ายไว้ลงเอง อย่าบอกว่าไปบรรจบกันตอนสุดท้ายตอนลง
ลงไม่เท่าไหร่หรอกรถข้างล่างก็ยังไม่เยอะ
อ่า แต่รถมันยังไม่เยอะหวะ
อืมรถยังไม่เยอะลงไม่เท่าไหร่หรอกโอ้โหข้างหน้านู่นสุดสวย นู่น สวยเลยครับ
มีแต่น้ำเนาะ
อืม
เป็นเหมือนทะเลหมอกเลยอะ
มองไม่เห็นเลยอ่ะ ทัศนีได้ไหม